ตอนให้ยืมอะค่ะเขาแทบจะกราบเรา มันยากมันเย็นมันลำบากอดหลับขับตะนอนนะคะอดหลับอดนอนไม่ได้กินไม่ได้นอน จงอย่ามายืมเงินอย่ามาสร้างเวรกรรมกันละกันนะ คนนี้ง่ายแล้วก็น่าจะโง่ด้วยมายืมเงินถ้าคิดกับโอเลิกคบได้เลยตัดโอทิ้งได้เลยนะ เช้านี้ว่างานเยอะงานวุ่นแล้วก็ปวดหัวมากอยู่แล้วนะคะ ยังไม่พอที่จะต้องมานั่งตอบแชท พวกที่ชอบยืมเงินทั้งหลาย ทุกคน หยุดก่อน ฟังโอก่อนเข้าใจโอก่อนนะคะโอ madamoh ซื้อขายที่ดินทั่วประเทศเป็นนายหน้า เป็นแค่นายหน้า ขายอสังหาริมทรัพย์ นายหน้ารับ 3% ไม่ใช่เจ้าแม่ปล่อยเงินกู้ไม่ได้มีเงินร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายที่จะให้ใครยืม นะคะต้องเข้าใจกันก่อน อย่าคิดแบบมักง่าย คนนี้ง่ายแล้วก็น่าจะโง่ด้วยมายืมเงินนะคะไม่ง่ายแล้วก็ไม่โง่นะคะ ถึงจะมีก็ไม่ให้ใครยืมเพราะสัญญากับตัวเองแล้วว่า เราจะไม่ให้ใครยืมเงิน มาแต่บาทเดียว แต่ถ้าเราเห็นความเดือดร้อนความจำเป็นเขาเราจะเดินเข้าไปช่วยเอง เราจะไม่ให้ใครยืมเมื่อใดที่เราจะให้ใครยืมเงินเมื่อนั้นเราจะโกรธตัวเองเราจะทำโทษตัวเองอย่างหนักเลย เพราะหลายๆครั้งนะคะที่โอประสบปัญหากับการที่โอให้ยืมเงินไป ตอนให้ยืมอะค่ะเขาแทบจะกราบเรา นะคะกราบเท้ากราบติดดินเลย แต่ไอตอนที่ไปขอคืนเนี่ย เราเนี่ยต้องกราบเขาไม่ใช่แค่ติดดินติดเท้านะมุดเข้าไปใต้ดินใต้ตูดเขาอีกกว่าจะได้เงินคืน เนี่ยเงินก็เงินของเราแท้ๆแล้วทำไมเราต้องไปทำแบบนี้ ทำไมเราต้องไปทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นกว่าเราจะได้เงินมาแต่ละบาททุกคนฟังนะมันยากมันเย็นมันลำบากอดหลับขับตะนอนนะคะอดหลับอดนอนไม่ได้กินไม่ได้นอนกินข้าวไม่เป็นเวลาอย่างวันนี้เป็นวันที่เราต้องพักผ่อนนอน แต่เราตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อต้องมานั่งตอบลูกค้าเนี่ยโทรศัพท์อยู่ในมือไม่ได้วางเลยนะคะแต่ไอ้พวกที่ยืมเงินเนี่ยกลับอุ้ยนอนตื่นสายนอนดึกสบายสบายนอนเร็วนอนช้าคือได้หมดเช้ามามีกาแฟจิบสตาร์บัคแต่เราเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นอย่ามายืมเงินอย่าคิดแค่ว่ามีเพื่อน ไว้ยืมเงินแต่ถ้าคุณคิดกับคนอื่นคิดไป ถ้าคิดกับโอเลิกคบได้เลย ตัดโอทิ้งได้เลยนะคะ โอไม่ต้องการคนหรือว่าเพื่อนที่อยู่ในชีวิตโอเพื่อให้ยืมเงิน และให้เขาตบ ให้เขาเหยียบย่ำให้เขาต้องทำปุ้ยยี่ปุ้ยยำกับโอโอไม่ต้องการ ชีวิตต้องการความสบาย เพราะทุกวันนี้ทำงานเหนื่อย ต้องการความสบาย ไม่ได้ต้องการความลำบาก ที่มันไม่ได้มีความจำเป็นกับชีวิตเลยนะคะ วันนี้ทุกคนมาคบกับโอนะ โอมีความสามารถในด้านการขาย ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก แต่ก็คือสามารถขายของให้คุณได้ ทุกสิ่งอย่างเอามาเหอะ ตั้งแต่สากกระเบือยังเรือรบโอขายให้ได้หมดนะคะ โอเป็นนักขาย มองโอเป็นเพื่อน ให้โอมาช่วยขาย โดยที่โอใช้แรงกายโอเนี่ยช่วยให้เต็มที่เกิน 100% เลย ไม่ต้องเรียกร้องโอทำให้เองนะคะ โอเห็นถึงความตั้งใจของเพื่อนฝูงพี่น้องต่างๆ ที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะหมดทุกข์ อยากจะปลดทุกข์ อยากจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่าต่างๆ แต่สามารถที่มาเป็นแม่ค้า ให้โอมาช่วยขาย มาช่วยไลฟ์ มาช่วยคุยกับลูกค้าจะโน้มน้าวยังไง โอสามารถช่วยให้ได้ โอรับปาก โอจะดูแลให้เป็นอย่างดี มีบ้านมีรถคุณมีอยู่เป็นหนี้ขายทิ้งไปเหอะ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะคะ โอไม่ได้บอกว่ามึงยังมีบ้านอยู่เลย มึงไม่ให้กูมีบ้านอยู่เหรอ มันไม่ใช่ กว่าที่เราจะมีแบบนี้ได้ เราก็ทำแบบที่เราพูดนี่แหละ มีทุกอย่างเราขายหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย เหลือแค่มีชีวิตกับคนที่เรารักพอ ทุกอย่างมันจะตามมาเอง เราต้องพยายาม เราต้องลงมือทำ เราต้องกล้าก่อน บางคนนะคะ เพื่อนฝูง หน้าต้องยิ่งใหญ่มากเลย สังคม ถามจริงเหรอสังคมให้กินข้าวไหม ไม่มีนะคะ ไว้สังคมต้องแบบอยู่ในสังคมต้องดูดี ต้องอดกลั้นอดทนเพื่อให้สังคมมองดูดีภาพลักษณ์ดี ไม่จำเป็นสำหรับโอ สำหรับโอคือการที่เราต้องเอาตัวรอดและอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขเนี่ยแหละคือสำคัญนะคะ นักยืมเงินทั้งหลาย โปรดทราบ จงอย่ามายืมเงิน อย่ามาสร้างเวรกรรมกันละกันนะคะ ได้โปรดทุกคนนะคะ หวังว่าคงได้ดูคลิปนี้แล้ว คงจะมีความรู้สึกว่ามองเห็นแสงสว่างที่โอนั้นอธิบายให้ฟังนะคะ ไม่ให้ยืมเงินแต่สามารถช่วยเหลือทางอื่นได้ แต่ถ้าคิดว่าไม่ให้ยืมเงินแล้วไม่มีประโยชน์ เอาอีนี่ออกจากชีวิตไปเลยค่ะ จะได้สบายๆ ไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์กันเนาะ โอเคนะคะ เข้าใจตรงกันแล้วนะ